สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนที่ติดตามทางช่อง YouTube ครับ ผมศรีศักดิ์ สุวรรณธรรมานะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปที่ สิบสอง นะครับ ก็จะลงข้อสอบ สิบ ข้อนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ข้อที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะ เราลองมาดูว่า สิบ ข้อเนี่ย เราขอให้ผิดได้ไม่เกินข้อเดียวเนาะ ตามกติกาที่เราตกลงกันนะครับ เออ ผมลืมไปว่าในในทางช่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมแนบ แนบไฟล์ที่ผมบรรยายตั้งแต่คลิปที่หนึ่งจนถึงคลิปที่ สิบสอง ให้แล้วนะ ถ้าใครที่ดูมาตลอดก็น่าจะเห็นคลิปกันแล้วนะครับ เห็นเห็นเห็นไฟล์กันแล้วนะครับ ก็หน้าตาไฟล์ก็จะแบบเป็นไฟล์ที่ผม ที่ผมทำให้นี่แหละนะครับ ที่ที่ผมบรรยายนี่แหละ นะครับ มันก็จะอยู่ใต้ description ของคลิปนะครับผม อ่า เนี่ยฮะ พอเปิดคลิปใดคลิปหนึ่งขึ้นมาเนาะ อยู่ใต้ description เนี่ยก็จะมี ข้างล่างนี่นะครับ อ่า เนี่ยนะก็จะมีลิงก์ให้โหลดนะครับ กดดูนะ ใครไม่เจอก็ลองหาดูนะครับ โอเค คลิปที่ สิบสอง เนี่ยเราเริ่มกันเลยนะครับ ข้อนี้เนี่ยเคยเคยออกข้อสอบจริงนะ ถามว่า กรณีที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยตายนะครับ เขาจะใช้คำว่าอะไรนะครับ จะใช้ต้องใช้คำใดนะครับกอไก่เนี่ยอสัญกรรม ขอไข่อนิจกรรม คอควายมรณกรรม งองูพิลาไลย นะครับ ข้อนี้ออกข้อสอบจริงๆมาแล้วเนี่ย นะครับ ตอบว่าอะไรครับตอบว่าอสัญกรรมนะครับ ถึงแก่อสัญกรรม นะครับ ข้อนี้นายกรัฐมนตรีตายนะ ข้อ หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ถามว่าการประทับตารับหนังสือที่มุมบนด้านขวาของหนังสือโดยกรอกรายละเอียดดังนี้ ในตารับหนังสือแต่ไม่รวมถึงข้อใด เขาถามว่าในการกรอกรายละเอียดลงในตารับหนังสือเนี่ยนะครับ ที่มันต้องประทับตาบนมุมบนด้านขวาของหนังสือเนี่ย เขาจะต้องกรอก สองสาม อย่าง นะฮะ แต่ไม่รวมถึงข้อใด อะไรครับกอไก่เลขรับ ขอไข่วันที่รับ งอคอควาย เวลารับ งองูชื่อผู้รับ ครับ ตอบอะไรครับ ที่ไม่ที่ไม่ต้องกรอกลงในตารับหนังสือนะ คืออะไรครับ ตอบข้ององูนะครับ ชื่อผู้รับเนี่ยไม่ต้องกรอก คือตารับหนังสือเนี่ยมันจะมีแค่ แค่สามข้อมูลสามอย่าง หนึ่งคือเลขรับนะครับ เช่น เลข เลขที่รับเนี่ยเรา เรารันเลขไปถึงไหนแล้ว เช่น ในปีนี้เรารับมาแล้ว หนึ่งพัน เรื่องอย่างเงี้ยนะครับ เลขที่เราลงรับก็จะเป็น เลขรับ หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็จะรันไป หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันสอง ไปเรื่อย นะครับ แล้วก็วันที่ก็คือรับในวันไหน เวลา นะฮะ รับเวลาที่เท่าไหร่ เพื่ออะไรครับ เพื่อเขาเอามาใช้ในการยันกันไงว่า เออ หนังสือเรื่องนี้มันเพิ่งมาวันนี้เวลานี้นะ อะไรแบบเนี้ย นะครับ ส่วนรายละเอียดพวกชื่อเรื่อง ส่งมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ย มันจะไปลงในสมุดลงรับอีกทีหนึ่ง ข้อ สิบสาม ถามว่าจังหวัดใดมีเทศบาลนครมากที่สุดครับ นนทบุรี เชียงใหม่ นครราชสีมา นครศรีธรรมราช ตอบอะไรครับ จังหวัดที่มี เทศบาลนครมากที่สุด ตอบอะไรครับ นนทบุรีนะข้อนี้ นะครับ มีเทศบาลนครปากเกร็ด และก็เทศบาลนครนนทบุรี จริงๆมันมีหลายหลายจังหวัดที่มีเทศบาลนครเกินหนึ่งแห่งนะครับ เช่น อะไรอะนักจังหวัดชลบุรีนะครับจังหวัด สุราษฎร์ธานี นะครับจังหวัดสงขลาอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเทศบาลนครมากกว่าหนึ่งแห่ง นะครับ ข้อสิบสี่นะฮะข้อใดกล่าวผิดเอออันนี้เป็นข้อสอบในในเชิง ในเชิงวิเคราะห์นะ นะครับเราลองไปดูไปดูทีละอันนะครับข้อใดกล่าวผิดครับกอไก่ครับประเทศไทยมีสมรรถมีสถานะทุนทางเศรษฐกิจที่มีศักยภาพเนื่องจากการมีพื้นฐานทางทรัพยากรที่ดี ขอไข่ครับประเทศไทยติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางเป็นเวลานาน ขอควายผลการพัฒนาประเทศภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสองซึ่งยังคงมีซึ่งยังคงมีประเทศไทยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด เนี่ยอันนี้พิมพ์ผิดซึ่งประเทศไทยยังคงมี ซึ่งประเทศไทย นะครับได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ งองูครับแผนการปฏิรูปประเทศเป็นแผนระดับที่หนึ่งซึ่งเป็นแผนที่มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนแก้ไขปัญหาอุปสรรคเร่งด่วนเชิงโครงสร้างเพื่อให้รากฐานการพัฒนาประเทศมีความเหมาะสมเท่าทันกับบริบทการพัฒนาที่ประเทศต้องการมุ่งมุ่งเน้น นะครับข้ออันนี้ตอบอะไรฮะ ที่กล่าวผิดนะเราไปดูแต่แต่ละโจทย์ก่อนนะครับข้อไก่เนี่ยอันนี้ถือว่าถูกนะครับประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่ามีทรัพยากร ที่อุดมสมบูรณ์ นะครับขอไข่ประเทศไทยติดกับดักรายได้ปานกลางเป็นเวลานานอันนี้ใช่แน่นอนนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นประเทศที่ เรียกอะไร รายได้เนี่ยต่อหัวไม่ได้ไม่ไม่ได้สูงเลยนะครับเป็นประเทศที่รายได้ปานกลาง นะครับแล้วก็ข้อคอควายถูกต้อง เพราะว่าอะไรครับในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสองเนี่ย นะฮะก็ยังมีเรื่องของโควิดที่เข้ามาเป็นปัญหาในการในการพัฒนาประเทศเรา นะครับแล้วก็ที่ที่ ไม่ถูกต้องเลยคือข้อ งององูนะฮะแผนการปฏิรูปประเทศเนี่ยไม่ได้เป็นแผนในระดับที่หนึ่งแผนปฏิรูปประเทศเป็นแผนระดับที่สอง นะครับอ่าผมอธิบายตามตามโฟลชาร์ตนี้ คือแผน ในการพัฒนาบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับผมเคยสอนเคยอธิบายให้ฟังหลายครั้งแล้วว่าแผนเนี่ยนะครับเขาจัดออกเป็นสามระดับด้วยกันนะเขาแบ่งแผนออกเป็นสามระดับด้วยกันระดับที่หนึ่งคืออยู่บนสุดเลยเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันเป็นแผนระยะยาว ในกรณีของบ้านเราเนี่ยเป็นแผนระยะยี่สิบปี นะครับเป็นแผนระยะยี่สิบปีแต่ต้องบอกว่าถึงมันจะกำหนดไว้ระยะยาวก็จริง นะครับแต่ว่ามันยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนเพิ่มลดเพิ่มเติมอะไรที่ที่มันมันล้าสมัยเพิ่มได้แล้วแต่รัฐบาลในห้วงนั้นในช่วงเวลานั้นจะเข้ามาเปลี่ยน นะครับอันไหนไม่ดีเขาก็เปลี่ยนออกได้เขาอยากใส่อะไรเข้าไปใหม่เขาก็ทำได้นะเพราะว่ารัฐบาลมีหน้าที่ในการบริหารประเทศถูกไหมมีหน้าที่ในการนำพาประเทศไทยให้ขับเคลื่อนไปได้เรื่อยๆเพราะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติแล้วมันกำหนดไว้ที่มันแบบรัฐบาลอ่าสมมุติว่ารัฐบาลเดิมอาจจะเห็นว่าดีละ ก็เขียนไว้แต่รัฐบาลใหม่เข้ามาอาจจะมองว่า ใช้ไม่ได้แย่ไม่ดีเปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนไปได้ตามแล้วแต่ผู้นำประเทศในช่วงนั้น แต่ถ้าพูดถึงระดับแผนเนี่ยยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยมันคือแผนระดับที่หนึ่งอยู่บนสุดตีกรอบไว้กว้างๆเป็นระยะยาว นะครับส่วนแผนระดับสองคือ ล้อลงมาเอายุทธศาสตร์ชาติลงมากำหนดเป็นเชิงปฏิบัติ นะครับยุทธศาสตร์ชาติเขียนไว้กว้างๆ แต่แผนระดับที่สองก็คือเขียนให้เป็นเชิงลักษณะของการปฏิบัติ เช่นอะไรครับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนปฏิรูปประเทศด้านจุดๆๆๆนะฮะ ตัวสีเหลืองครับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับแล้วก็นโยบายต่างๆของชาติเนี่ยนะครับอันนี้คือแผนระดับที่สอง เขาเรียกว่าแผนที่ เป็นแผนระยะกลางเป็นแผนที่มันแคบลงมาเช่นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยก็เป็นแผนระยะห้าปีใช่ไหมก็เอาเนื้อเนื้อหาที่มันถูกเขียนไว้ในยุทธศาสตร์ชาตินั่นแหละ เอามาแปลงไปสู่การปฏิบัติเออเอามาเขียนว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการหน่วยงานไหนบ้างที่จะเอามาขับเคลื่อน นะครับแล้วก็อันที่สามคือแผนแผนระดับที่สามก็คือแผนปฏิบัติการ นะครับที่อยากจะเห็นให้ชัดเลยคืออะไรครับแผนของระดับหน่วยงานเช่นแผนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในเรื่องของการจัดการศึกษาห้าปี และก็แผนรายปีอย่างเงี้ยนะครับแผนของกระทรวงมหาดไทยระยะห้าปี นะครับแล้วก็จะย่อยลงมาเป็นแผนระยะหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแผนที่ หน่วยงานราชการนะครับส่วนราชการต่างๆเอามากำหนดในการทำงานจริงๆ อันนี้คือภาพในการ เขียนแผนที่ผมบอกว่าแผนระดับที่หนึ่ง สอง สาม นะครับอ่าข้อสิบ หนึ่งร้อยสิบห้านะครับอันนี้เป็นเรื่องของพรบข้อมูลข่าวสาร นะครับข้อหนึ่งร้อยสิบห้านี่เขียนว่าอะไรครับเขาบอกว่าหน่วยงานของรัฐไม่ต้องส่งข้อมูลข่าวสารของราชการดังต่อไปนี้ ไปลงพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา นะฮะข้อสอบเขาถามว่า ตัวเลือกข้อกขคงเนี่ยข้อใดเป็นตัวเลือกที่ไม่ต้องเอาไปลงในราชกิจจานุเบกษา ข้อไก่ครับโครงสร้างและการจัดองค์กรในการดำเนินงานเอาลงไหม ขอไข่สรุปอำนาจหน้าที่ที่สำคัญและวิธีการดำเนินงานเอาไปลงไหม คอควายครับสถานที่ติดต่อเพื่อขอรับข้อมูลข่าวสารหรือคำแนะนำในการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ ต้องเอาไปลงหรือเปล่าข้อนี้หรือจะเป็นข้ององูครับแผนงานโครงการและงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปีที่กำลังดำเนินการ นะฮะกขคงเนี่ยตอบว่าอะไรครับที่ไม่ต้องเอาไปตีพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษา ตอบข้ององู นะครับตอบข้ององูก็คือว่าตัวเลือกเนี่ยที่บอกว่ามันเป็นเรื่องแผนงานโครงการงบประมาณในปีที่กำลังดำเนินการเนี่ย ไม่ต้องเอาไปลงในราชกิจจานุเบกษาแต่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หน่วยงานของรัฐจะต้องจัดไว้ให้ประชาชนเข้าตรวจดู คือต้องบอกว่าอย่างนี้ในวิธีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการเนี่ยมันทำได้อยู่ สองสาม แบบ นะครับหนึ่งคือเอาไปตีพิมพ์ไปเปิดเผยทางราชกิจจานุเบกษา เมื่อได้ลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ยหมายความว่าเป็นการเปิดเผยให้ประชาชนทราบโดยทั่วไปก็อย่างเช่นเรื่องของโครงสร้างการจัดการองค์กรนะครับวางหน่วยงานเนี่ยประกอบไปด้วยส่วนราชการอะไรบ้างมีหน่วยงานย่อยๆภายในหน่วยงานอะไรบ้าง สรุปอำนาจหน้าที่ที่สำคัญ เออหน่วยงานนี้ตั้งขึ้นมาทำหน้าที่อะไร นะครับแล้วก็สถานที่ติดต่อไปติดต่อที่ไหนได้บ้างอันนี้คือจะต้องเอาไปตีพิมพ์ในราชกิจจานุเบกษาถ้าเราสังเกตข้อกข ข้อกข้อขข้อคอเนี่ย มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยเออคือแบบว่าลงเสร็จแล้วคืออยู่ยาวเป็นสิบปีเลยใช่ไหม อันเนี้ยนะมันอยู่ยาวเลยอาจจะห้าปีสิบปี นะครับเช่นสถานที่ติดต่อราชการเนี่ย คิดดูอ่ะหน่วยงานหน่วยงานนึงตั้งขึ้นมามันจะเปลี่ยนสถานที่ติดต่อราชการทุกปีเลยเหรอไม่ใช่นะบางทีมันติดต่อยาวเลย ยี่สิบสามสิบ ปีก็ยังอยู่ที่เดิม นะครับแต่ถ้าเป็นข้ององูแล้วครับแผนงานโครงการและงบประมาณต่างๆเนี่ยอันเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเข้าใจไหมคือมันเปลี่ยนแปลงทุกปีทุกปีทุกปี นะครับบางทีมันมีการเปลี่ยนแปลงรายสามเดือนรายหกเดือนก็มีแผนงานต่างๆเนี่ยเพราะนั้นแล้วเนี่ย ตัวเลือกข้อเนี้ย ข้ององูเนี่ยมันถึงเป็นข้อมูลข่าวสารที่เปิดเผยให้ประชาชนดูโดยการ เตรียมไว้ให้ประชาชนดูเช่นอะไรครับติดประกาศครับเออติดประกาศไว้ที่บอร์ดหน้าสำนักงาน หรือส่วนมากนะส่วนมากนะ คือเขาเรียกว่าข้อมูลข่าวสารทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือว่าหน้าเว็บไซต์นะครับมีให้ประชาชนเข้าดูเลยหน้าเว็บไซต์สามารถค้นข้อมูลได้ นะครับหรือบางที่อาจจะมีศูนย์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเหมือนคล้ายๆห้องห้องสมุดเล็กๆอยู่ในหน่วยงานนะครับใครอยากจะดูอะไรของหน่วยงานเนี่ยสามารถเข้าไปค้นคว้าดูในเรื่องในในในที่ตรงนี้ได้ อันนี้คือการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร นะครับข้อหนึ่งร้อยสิบหกนะเขาถามว่าข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมประชุมออนไลน์ นะครับวงเล็บ online video conference นะฮะข้อใดไม่เกี่ยวข้องนะครับก็ไก่นะครับ Webex ขอไข่ Google Meet คอควาย Skype งองู Canva นะครับ Canva เอออะไรครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับโปรแกรมประชุมออนไลน์ นะบางคนที่ใช้งานประจำนี่น่าจะข้อนี้เนี่ยน่าจะตอบได้แบบสบายใจเลยใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ที่เราใช้งานกันประจำอยู่แล้วนะครับอย่างผมเนี่ยใช้ Canva ประจำ นะเพราะว่า Canva เนี่ยไม่ใช่โปรแกรมประชุมออนไลน์ Canva เป็นโปรแกรมที่ เอาไว้นำเสนองานนะครับเอาไว้ทำสื่อประชาสัมพันธ์เอาไว้ ทำ Presentation ต่างๆนะครับเอาไว้ทำรายงานเอาไว้ทำภาพสวยๆเอาไว้ทำข้อความสวยๆนะครับส่วนข้อกอไก่ Webex เนี่ยนะครับขอไข่ Google Meeting เนี่ยนะครับคอควาย Skype เนี่ยมันเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับการวิดีโอเห็นหน้ากันนะครับวิดีโอคอลเห็นหน้ากันสามารถใช้ประชุมออนไลน์ได้ นะครับก็จะประมาณนี้ข้อหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นข้อสอบในเชิงวิเคราะห์ นะครับเป็นข้อสอบที่กพออกข้อสอบประมาณนี้ นะเออกฎหมายกพเนี่ยความรู้ลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนี่ยของกพเนี่ยออกแบบนี้เลยเพราะว่าเนี่ยผมก็ไปเอาข้อสอบของกพมานะก็ถามว่า ข้อใดไม่ใช่ลักษณะ ของผู้รักษาราชการแทน นะครับกอไก่ครับผู้รักษาราชการแทนเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับผู้ซึ่งตนแทนเออประมาณว่าไปแทนใคร ตัวเองก็มีอำนาจเหมือนคนที่ตัวเองไปแทนเลยนะฮะขอไข่ครับผม ผู้รักษาราชการแทนเนี่ยสามารถมอบอำนาจให้ผู้ดำรงตำแหน่งอื่นปฏิบัติราชการแทนได้ ใช่ไหม คอควายครับผมเหตุในการมีผู้รักษาราชการแทนมาจากกรณีที่ไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งนั้นหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการแทนได้ใช่ไหม นะครับข้ององูครับเป็นการรับมอบอำนาจจากผู้บังคับบัญชาให้ปฏิบัติราชการตามที่ได้รับมอบหมายโอ้โหเป็นข้อสอบเชิงวิเคราะห์เลยนะแค่คำว่าผู้รักษาราชการแทนเนี่ยคำเดียว นะครับคนนี้ตอบอะไรครับ ตอบข้ององู นะครับตอบข้ององูเรามาดูว่าเอ๊ะทำไมข้ององูถึงไม่ใช่ลักษณะของของรักษาราชการแทนคือรักษาราชการแทนเนี่ยคือการทำแทนในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง ในกรณีที่ไม่ได้มีการมอบอำนาจไว้แต่เป็นการรักษาราชการแทนโดยผลของกฎหมาย อ่ะผมยกตัวอย่างนะครับผมยกตัวอย่างในการ ในอบต.แห่งหนึ่ง นะฮะในอบต.แห่งหนึ่งมีนายกหนึ่งคน มีรองนายกสองคน นะครับฟังนะอบต.แห่งหนึ่งเนี่ยมีนายกหนึ่งคนมีรองนายกสองคน นะครับกรณีแรกคือ รักษาราชการแทน ฟังก่อนนะกรณีแรกคือรักษาราชการแทนเนี่ยนะครับ กรณีที่มันเป็นผลของกฎหมายที่ได้มีการแต่งตั้งกันไว้เลยเช่นในกรณีที่นายกไม่อยู่จะให้รองนายกคนที่หนึ่งรักษาราชการแทนโดยอัตโนมัติเลยเช่นวันนั้นนายกเนี่ยไปราชการต่างจังหวัด นะครับมีการมีทางทำหนังสือเดินทางราชการเรียบร้อยนะครับทางหนังสือขออนุญาตนายอำเภออำเภอเรียบร้อยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไปอบรมไปราชการต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับก็จะให้รองนายกเบอร์หนึ่งเนี่ยสไลด์ขึ้นไปรักษาการแทนโดยอัตโนมัติเลย กรณีเช่นนี้นะครับเมื่อนายกกลับมา การรักษาราชการแทนของรองนายกเนี่ยก็จะก็จะหายไปนะครับมันก็จะกลายเป็นว่านายกก็ต้องทำงานตัวเองเหมือนเดิม กรณีนี้คือการรักษาราชการแทนแต่ในกรณีของปฏิบัติราชการแทน นะครับกรณีปฏิบัติราชการแทนนะกรณีที่สองนะ รองนายกเนี่ย ได้แบ่งและมอบอำนาจแล้วว่า ในบางเรื่องนะครับในบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องเอามาถึงนายกเซ็นแต่ ให้มีการทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับมอบอำนาจเป็นกิจลักษณะว่า อย่างเช่นเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับถ้า มันไม่ได้สำคัญอะไรมากก็ถึงแค่รองนายกก็พอรองนายกก็เซ็นแทน นะครับเนี่ยเรียกว่าปฏิบัติราชการแทนคือมอบอำนาจให้ทำแทนไปเลย นะครับแต่เงื่อนไขคือว่า มอบอำนาจแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งไม่ได้ทั้งหมดอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจะซื้อจะจ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ที่มันมีขอบเขตกฎหมายให้อำนาจไว้ไม่ต้องมาถึงนายกก็สามารถเซ็นได้ อย่างเงี้ยนะครับเรื่อง อนุมัติอนุอนุอนุมัติอนุญาตต่างๆที่นายกได้มอบให้ทำเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการปฏิบัติราชการแทน นะครับกรณีนี้เนี่ยคือนายกจะอยู่หรือนายกไม่อยู่ก็ไม่สนใจเพราะว่าได้มีการมอบอำนาจให้ให้การทำแทนแล้ว นะครับ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการมอบอำนาจกับการรักษาราชการแทนเนี่ยคือการรักษาราชการแทนเนี่ย สไลด์ขึ้นมาทำแทนกรณีที่ไม่อยู่ แต่การมอบอำนาจในการปฏิบัติราชการแทนเนี่ยมันทำเพื่อความเขาเรียกอะไรอ่ะ การลดขั้นตอนในการทำงาน นะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ อ่าข้อหนึ่งร้อยสิบแปด นะฮะข้อหนึ่งร้อยสิบแปดถามว่าหากเจ้าหน้าที่หรอกอ่ะหากเจ้าที่ของรัฐนำผลความสำเร็จของการปฏิบัติงานของผู้อื่นมาเป็นของตน นะครับถือว่าไม่ประพฤติปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมข้อใด ข้อนี้ก็ถามว่าสมมุติว่านายกอไก่เนี่ยไปขโมยผลงานของนายขอไข่แล้วก็เอาไปเสนอผู้บังคับบัญชาว่าเนี่ยงานเนี่ย ผมมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำนู่นนั่นพูดง่ายๆว่าไปเอางานคนอื่นไปเอาไปเอาผลงานน่ะ นะครับข้อนี้นะครับกฎขอข้อสอบถามว่ามันเป็นการไปผิด ผิดจริยธรรมนะครับข้อใดกอไก่คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีผิดไหม เออก็น่าจะใช่นะขอไข่ครับมุ่งผลสำเร็จของงานมุ่งผลสำเร็จไหมเอางานคนอื่นไปนำเสนอ หัวหน้า ก็ก็ใกล้เคียงนะ <laughs> หรือจะเป็นคอควายครับดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีนี่ดำรงตนได้ดีไหมเออฉันอยากได้หน้าจะเอาผลงานคนอื่นไปเสนอหัวหน้าเลยหรือจะเป็นข้องงงูครับคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน <laughs> ข้ององูนี่ไม่น่าใช่เนาะข้ององูน่าจะเป็นคิดถึงประโยชน์ส่วนตนเองมาก่อนเนาะตอบข้อกอไก่นะครับข้อนี้ เนาะก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเป็นการ ประพฤติผิดในทางหน้าที่นะครับไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตกับเพื่อนร่วมงานถูกไหมเพราะว่างานตัวเองไม่ได้ทำแต่ว่าเอาเอาผลงานคนอื่นนะครับเอามาเคลมว่าเป็นของตัวเองอะนะครับ ข้อหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับในการกระจายอำนาจการตัดสินใจคืออะไรการกระจายอำนาจการตัดสินใจคืออะไรครับเอ่อกอไก่ครับเห็นนะ กอไก่ คือการมอบอำนาจในการตัดสินใจเพื่อสั่งการให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งตามสายการบังคับบัญชา ขอไข่มอบอำนาจในการตัดสินใจเพื่อสั่งการให้แก่ผู้ดำรงตำแหน่งที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบในเรื่อง ในการดำเนินการเรื่องนั้นโดยตรง คอควายมอบอำนาจในการตัดสินใจเพื่อสั่งการให้แก่ผู้ปฏิบัติงานที่มีความสามารถงองูมอบอำนาจในการตัดสินใจเพื่อสั่งการให้แก่ผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีผลงานน่าเชื่อถือ การกระจายอำนาจนะครับหลักในการกระจายอำนาจการตัดสินใจเนี่ยคืออะไรครับคือมอบอำนาจให้กับผู้ดำรงตำแหน่งที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องนั้นโดยตรง เออไม่ต้องเกี่ยวกับสายการบังคับบัญชา แต่คือในทางในทาง ในทางราชการเนี่ยก็คือเขาต้องมีการสั่งมาจากผู้มีอำนาจอยู่แล้วนะครับมีการมอบอำนาจการตัดสินใจอยู่แล้ว นะครับแต่ในหลักด้วยความที่ถูกต้องจริงๆเลยเนี่ยถ้าจะมอบอำนาจให้ใครเนี่ยจะต้องดูว่าคนคนนั้นเนี่ยนะฮะ มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องนั้นโดยตรงหรือเปล่ารับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงหรือเปล่าถึงจะสามารถมอบอำนาจได้ นะโอเคข้อนี้จะจบ episode ที่สิบสองก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบข้อพอดีผมได้แนบไฟล์ไว้ให้แล้วตามที่ผมได้แจ้งแต่ต้นคลิป นะครับไฟล์อยู่ใต้ description ของคลิปสามารถเอาไปโหลดไปอะไรกันได้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแหละนะครับถามว่า ประกาศคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นหรือว่าประกาศกธนะเรื่องประมวลจริยธรรมพนักงานส่วนท้องถิ่นกำหนดให้พนักงานส่วนท้องถิ่นพึงปฏิบัติตนเพื่อรักษาจริยธรรมโดยแบ่งเป็นสองส่วนตามข้อใด นะครับอ่ะบางคนอาจจะเคยอ่านเจอเรื่องนี้แล้วในมาตรฐานทางจริยธรรมของพนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะฮะมันมันมีการ <coughs> มันมีการกำหนดจริยธรรมไว้อยู่สองอย่างด้วยกันสองส่วนด้วยกัน นะครับเอ่อข้อสอบก็ถามว่าประกอบด้วยอะไรบ้างกอไก่จริยธรรมหลักกับจริยธรรมทั่วไปขอไข่จริยธรรมหลักกับจริยธรรมทางวิชาชีพคอควายจริยธรรมหลักกับจริยธรรมประจำสายงานงองูจริยธรรมหลักกับจริยธรรมอาจจะจรรยาบรรณวิชาชีพ นะครับคนนี้ตอบเลยครับตอบข้อกอไก่ นะฮะก็คือในในในตัวกฎหมายของ ประกาศประมวลจริยธรรมเนี่ยก็ได้กำหนดไว้ว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยพึงพึงปฏิบัติตามจริยธรรมอยู่สองส่วนหนึ่งคือเขาเรียกว่าจริยธรรมหลัก สองจริยธรรมทั่วไปนะครับไปไป search ดูได้เอาเอาประกาศตัวนี้เนี่ย นะครับไปลอง search ดูในใน Google ได้ก็จะมีประมาณ สองสาม หน้านี่แหละนะครับไปทำความเข้าใจตัวอย่างข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมเนี่ย มันจะ เป็นประมาณนี้ นะครับเป็นเหมือนข้อหนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ย จะยก case study จะยกตัวอย่างมาให้ดูว่ากรณีแบบนี้ท่านคิดว่ามันผิดจริยธรรมข้อไหนนะครับเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปขัดกับจริยธรรมข้อไหนนะครับข้อสอบแบบนี้ไม่ยากใช้ใช้ ใช้หลักในการ ในการดูไม่ยากเพราะว่าเราต้องไปไปดูก่อนว่าจริยธรรมแต่ละอันมันพูดว่าอะไรบ้าง นะครับแล้วก็สามารถเอาวิเคราะห์โจทย์ กับตัวกฎหมายเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับสามารถทำได้ไม่ยากโอเคครับก็จบไว้เท่านี้มีประมาณ สามสิบสอง แผ่นมั้งที่ผมลงไปให้นะครับแล้วก็ ข้อสอบมีหนึ่งร้อย ยี่สิบข้อมีทั้งหมดอยู่ สิบ เอ่อ สิบสอง อี พี นะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามผมจนครบนะครับจนจนครบทุกคลิปเลยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยหากมี ผิดพลาดประการใดบรรยายผิดพูดไม่ชัดพูดเร็วพูดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝาก ฝากติดติดตามช่องไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ